มาแล้วก็เตาะขางมันนี้เตาะขางมัน
เคยเห็นกันอยู่ตอนบุโกคำปีกะจะไปถ่ายคลิปนะคะ
<laughs> เนาะ แม่นเลยเออสบายดีจ้ะชื่อนั่นเลยวะ
ซื้อลำไย
ลำไย มีแม่นไหทองคำเด้อเนาะ
บ่แม่
<laughs> ไข่มัสลีแล้วก็เอามัสลีมาขาย
ขายมาสลี
พื้นปูฝาแล้วเรียบร้อยมาละและ
อย่างทางหน้า
และยังตะหลังและท่านได้ลบนะ
หลังมันกับทางหน้าบ้านทางพี
คอยกระหึ่นบ่ได้คือกัน เพราะว่า อันนั้น
ตู้ยื้อใช่ปะ
สองทางติดต่อมนต์ซอเสียงผู้ไทย สบายดีทุกคน
ตั้งตู้อยู่นี้แล้วก็นอนอยู่ทางนั้น
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบมนซอเสียงผู้ไทยทุกคนมื้อนี้ขอก็มาฮอดเฮิรนไอ้พงแล้วบาดนี้ มาฮอดเฮิรนเล่ากะกำลังพากันบุกนี่กะ <laughs> เคยจะแล้วแล้วทุกคนแต่ว่ายังทันได้ปูพื้นมัน <laughs> สบายดีไอ้พง
สบายดี
อืมสบายดี
คนใหญ่ใจดี
สบายดีทุกคู่สุคู่สุคนทุกคน
ทุกคนทุกคน
บ้านนี้เฮาก็พากันมาเฮ็ดตูบนี้เลย ปูพื้นมัน
พันเอหานี่แหละไอ้ดอนนอด
<laughs>
สบายดี
เออ
ถ้ากระยาขนาดห้างกระยารับนิดน้ำน้อยนะ จำว่างมือนี่กับเขาเฮาไม่ได้ดอก
เออ
อืม
จากเตาะข่างมันแล้วแล้วทุกคนยังแต่เตาะพื้นบาดนี้เตาะพื้นและเตาะแป้นฝามัน เฮาสิเตาะพื้นมันก้อน
เป็นผ่านั่นเลยปุ๊บเป็นผ่า เลยเลย ไอ้พ่อก็ซื้อ
โอ้ยมันแน่
เริ่มมีถึงกระบดเตาะ คักคักบาดนี้ ว่าสิได้ผู้ชายมาสอยยังว่ามีผู้ชายมาสอยบ่มีเลย
มันมีลูก เหรอ
ฮะ
มันมีลูกโด่งไปมาเซนห้าบ่บ่มันหาเลยนะ
อืม
สามตัวยาก เขาจ้างมันจะเซนห้า
ทองคำ บ่ต้องกินน้ำสร้างอะไรเลย
ตัวนี้มัน
มันมีน้ำบ่อเด้
บอกว่า ตัวนี้มันบ่ถึงอะไรยาวคือคือคือเป็นยาวอะไรนี้เอาเนาะ
ฮะ
ตัวนี้มันบ่ถึงได้ยังไงเนาะ
บ่แล้วเอาคานั้นแหละ
กดตั้งตู้เนาะ เอาขานี้บ่
เดี๋ยว มันเลิกแต่ดักเสียนนี่แหละแต่สิเด้อตังนี้แล้ว มันแล้วแล้วก็ ได้หลายเติบเลยทุกคนตอนนี้ก็ดีกำลังปูไปได้หลายเติบเลยมาแล้วก็เตาะขางมันนี้เตาะขางมันก็ถือว่าเฮาปูแล้วนี่ก็มีแต่เฮ็ดน้ำฝามันละเอียดอยู่ได้คักอยู่ได้ไหมเอามานี่ก็ดีพอดีเลยช้ำเดียวกับแท้เอาเนาะเนาะพอดีเลยสุดโซสุดโซ
พอดีเลยตาหองสูหองมาพอดี
แม่นคันเฮาไปจ้างเขาเลยนี่นะสี่ห้าแสนนั้นไม่ได้พ่อมันได้นี่นะฟันกว่าเขาเฮ็ดเธอนี่นะได้บ่สิบแผ่น
ไม่เสือเสียบอน
แล้วแล้วบัดนี้
แต่งเพลงแต่งลำแต่งเพลงเสือเสียบอน
รับดูซะเอาเสร็จก่อนนี่
เอาอันนั้นได้เอากินนมนอนนั่นลองเบิ่งกัน
เอ อกินน้ำนอนใช่บ้านหนึ่งนี่
เปิดเนี่ยออกมาก็เปิดธรรมจังลูกบ่
โยเอามาเอาเหล็กตับปะมาเกณฑ์ก็เกณฑ์เกณฑ์นะเอามาค่อยได้พองเล็กจะปะนะ
ชิปเลย
บ้าน
เอาเงินนะบ้าว
อืม
เออ
อันนี้นะเฮาเฮาโตเด้อและ
เลย
อืมเฮาสิเฮาโตอันสิบพันไปซื้ออันนั้นเฮ้อซื้อซื้อน้ำกินเยอะบ่เยอะกินน้ำอันนี้
ใจเด้อ เออ
เด้อ
เลย
เออ
ทำอนามัยเนื้อปลาเด้อ
ถ้า อืมน้ำดื่มตุก
น้ำ
น้ำดื่ม
สิบพัน
ดื่มตุกที่ฟันได้ตุกยืนนะ
นั่น
ตุกเยอะนะ
ล่ะ หานเขาบอกกงอ่ะ
อืม
เออ
หานเธอก็ได้ดอก
น้ำดื่มนะตุกสิพันตุกยืน
เฮ้ยเราล่ะ
เออเออถือละเราหลานเออถือละสองสี่ตู้เพิ่ม
ค่อยมีเนี่ยนี่จะหาอีด้วยผงไหมนะ
เอาลำนี่ท่านตัวที่โซ่หกโทษมันนะบอกกัน
ฮะ
ตัวนี้ก็นี่นะ
มามา
เออ
เป็นเลิกกันแล้ว
เออแล้วมันลง เย็นมันชื่อ เอออ่าเดี๋ยวก็ได้
เขาบ่เฮ็ดห้อมได้อันดับปากเกลียวเลย เฮ็ดห้อมบ่ได้อันดับปากเกลียวเลย
ก็แอมฝาทุกคนแต่ว่ายังบ่แล้ว กำลังสักได้ด้านหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดด้านนี้บัด แอมฝามัน ผู้เดียวยองงี้เลยเฮ็ดกับ เฮ็ดกับมัน
แม่ป้า
แม่ปลาเซลเซลเราบ่เลยเด้อ ฮะ
เอ้ยน้องกัน
เอ้ยน้องกันบ่
เสียว
เอ้ยน้องกับเอ้ยพงน่ะได้
ผู้เดียว หูหมู่กัน
คงหมู่เดียวเนาะเคยไปเคยไปอัน
เออพันเฮากองพันงามพันนั้นผามันน่ะเนาะ เอ้ย
<laughs> งามแล้วเอาคนแนวใหม่งามเนาะ
งามเลยเฮากองกันน่ะงามปานนั้น
ต้องอ่องอยู่
เออ
<laughs> อ่องอยู่นะผู้เจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดกินสุกินผู้
<laughs>
เฮ็ดกินเพิ่นละพง
ปิ้งหมูปิ้งขินหมู
ปิ้งชิ้นหมูเนาะ
ปิ้งขินหมู
เออ เอ้ผู้นั้นสิจักเฮ็ดเพิ่นเนาะผู้เฒ่าร้อนๆอยู่ผู้
โอ้ยนั่นน่ะกินเบอร์ไม้นั่นน่ะ หากินเบอร์ไม้บก
<laughs> หายาโง่โง่เป็นป้าเป้ย
อืม หายางูปะเปยลงเล็บอันนี้แหละ
เออป้าป่วยลงเล็บ คนละเพิ่นโตหลังนั้นน่ะก็สุกขึ้นแล้วทุกคนเออสุกขึ้นแล้วแต่ว่า เล่าก็บ่กล้าอยู่เพราะว่ามันกูดมันละ
ทุกกะ หา หายาโง่ทุกหญ้าปะหมอง
ยกคงมีช่วยหน้าเฮ้ยเนาะ
หน้ากระหมอง
<laughs> มันก็มองแล้วกัน <laughs> จะมีช่วยหน้าเฮ้ย ตื่นมื้อเช้าก็ลุกช่วยหน้าแต่เช้ามันก็มีมองแหละ ตัวนี้นะบ่
อืมเชื่ออีโฉมเนาะ
เออมันค่อยมีเถิงนี่แน่
ได้อย่างเชื่อเขาว่าเชื่ออีแผ่นนึงพ่อ มันยังเอาหญ้ากระตุบใช่เลย
เออ
อืมเอาหญ้าอันมุ่งขวานมันน่ะนี่ผามันน่ะ
เอาหกขันไดแล้วมาโง่
คะแนนมันได้ซ้ำนี้กว่าเออ
แล้วก็ได้น้อยค่ะ
อืม
คะแนนมันคะแนนมันอัน
ก็ได้เนี่ยพอดีเลยค่ะนะ
เด้อ
เนาะก็ได้แล้วนะแกเอาสินะ
นะ ไม่ได้โต๊ะไม่ได้ซ้ำ ไอ้รถตัวนี้สิ
เอาหญ้าอันมุ่งขวาน
อืม
อืม
อืม ลงเลย เออเอามาเลย
แต่ยังได้ขึ้นสูงกว่าป่าเต้กันเลย
อืม
อืมแล้วมันมีพ่อ
เนาะ
รถหมู่รถเล้าประวัติมาเอาแต่มากระทุนของข้อโยดโยด
ไม่เคยตายห้าเด็ก
ก็ลืมแล้วบอก
โยดเออ เฮาจะบ่ได้ไปน้ำ
บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปได้ แล้วยินเขาเขาเอาชูพังอยู่ยังจื้ออยู่
เขาเว้าบ่
อืม
เออ
บักสุภาเด้น้องตะโลมมันเด้
เออบักโสภาบ่
อืม
ตอนนี้
บักนั่นแหละมันหงเหงน่ะ หงยังน้อยน่ะ
บ่บักโสภานี่น้ำหลังเฮาได้เฮ้ย
ลังนั่นแหละลังกระดิ้นน้ำเดียว
อะไรหัวหลัง
มันไม่น้อยมัน
โอ้ยน้ำหลังเฮาหลายเติบได้
ว่าแล้วก็เป็นคนละลิ้นคนละปากเนาะ
เออ
ป่าน
ซุ่มป่านเฮาผู้หลายตีเฮามันเยอะแล้วเอาบักซ้อนนี่นะ
บักซ่อน
อืม บักซ้อนแล้วก็บัก
เฮาจะบอกนะ
บักแพงบ่
บักแพงเออบักแพงนี่
อืม
ยิงโง่ได้แหละ
อ้าวคันมานี่
โอ้ ว่าแต่มันเห็ด
ปัจจุนี้พลเว้า
มันไม่ได้เฮาไปดงป่าบ่
ได้เว้ากันแล้วเด้อเรามาพุ่นละ
อืมเนาะ
มา อืม
ผมป้องแต่ตัวนี้ ป้องห้าง
คนว่าต้องให้
ว่า
ถึงแล้ว อยู่น้ำสวนมัน อันนี้ชีวิตเฮาไปทำเฮา เนาะ ชีวิตเขาไปทำเขา
นี่ได้บ่ มัน โอ้ยเลอะแล้วได้เนาะ
เอาเลยก็ ทำเลย
มันมันกินบ่ได้ได้บัดนี้ได้มา
น้อย
มาตามเว้า บ่กินบ่ได้ น่าเมาอะไรเมากับ ตะลุดนี่นะ นี่แหละลูกไอ้ได้
รายการแอมฝ่าเฮาก็แล้วมาสองด้านแล้วทุกคน นี่แหละ ตัวนั้นเสียงปะแซวๆเขาเฮ็ดเฮิรนอยู่หั่นนะ เฮิรนหมอจันบ่หรือเฮิรนหมอเขียวนี่แหละ เฮ็ดอยู่นี่ แล้วแล้วทุกคนแอมแล้วเลย ฝากะแป้นนี้ นะแล้วมาเลย ยังแต่สองด้านบานนี้
มันมันฮอดของ
แล้วสองด้านเลย
ฮอดแล้วอย่างว่าฮอดแล้วฮอดฮอดมา
สมมติว่า คอยคิดเว้าละมีผู้ซอยเพิ่นมาเพิ่นมีแต่เซลล์ลาวผู้หญิงเพราะยังว่ามีผู้ชาย <laughs> ก็คือเว้าละมีเอ้ยมีน้องเล่าซอยหลายคน มาผู้เจ้าได้เฮ็ด ฮะ
เออน่าขึ้นรถเพิ่ม
<laughs> เฮาหึนมีได้เด้อเฮ้ย
ได้แล้วในเป็ดขนาด
<laughs> <laughs> โตแล้วหึนหลบเฮาเล่าหึนหลบเฮาเด้อเฮินเคอกันนี่โตกับเฮาตีน้ำหนักเข่งกันมึงดู
เฮาสู้ขึ้นลบเพิ่นนั่นนิดน้อยนั่นแหละ
หกสิบแปดได้เฮาได้หกสิบแปดโลได้โตย่างแท้กะห้าสิบปลายฮาน <laughs> มีว่าห้าสิบซ้ำเอาหกสิบแปดโลพุ่น
โอนะมือเสามานี่ตูพ่อมาแล้วมาแล้วก็ใต้เสาดังนี่
<laughs>
มาแล้วมันเพิ่มมันเสาดังแล้วมันไปก่อน
ท่ายนะเลยมันมีมีเฮามาก็เห็นแต่ไม้เช่นได้ๆนั่นนี่
เอาบอกเออเอาไปท่ายรถไหมเนี่ยไปไปตัดมาไว้
<laughs> คันมันมีเฮาเป็นเฮาเล่าแล้วนั่นแล้วก็ตามแล้วแล้วก็เราก็อยู่ไปนี่แหละ
โอ้ยมันแน่น
เออคะแนนได้นะซ้ำนี่ก็ดีพ่อพ่อใจลายแล้ว
เฮือน เก่าเลย
ได้ผู้ใหญ่เพิ่นซอยซ้ำนี้แหละพ่อก็เป็นผู้เฮ็ด
ที่ขึ้นมันได้เออ
พ่อบ่ นี่นี่เลยเอาก็แอมมาเลย
ตัว ตัวนี้นะโตะทั้งถึงนี้
ต่อทางเทิงนี้เนาะ
เออ แล้วก็นี้ก็เอ็ดไม้เส้นมันนี่แล้วก็แล้ว
อืม
อีกไม้เส้นมันได้สองอัน
นี่
ไม้เส้นมันก็ได้เลยสองอัน
แล้วก็เอ็ดประตูอยู่หลุมนี้
อืม
ตึกชะนี้
ทางนี้ก็ได้ไม้มาแล้วก็ได้ไม้อีชิก้อนอย่างมานี่นี่ทางนี้เฮ้ยได้ไม้อีนะเออนี่หลักหนึ่งนี่หลักหนึ่งแล้วก็นี่หลักหนึ่งได้สามอันแล้วมันยืดอย่างนี้เด้อมาขังแล้วก็เอ็ดนี้ใช่แล้วเนี่ยเอ็มผามันตัดอีสามลำ
นี่ พอได้ เพิ่นเก้าเล่ากับปั๊มเสานี้เทงแล้ววันนี้เทงได้แล้วเราก็คาดได้เฮิรนสองหลัง <laughs> โอ้ได้เราก็ดีได้ได้เฮิรนสองหลังบาทนี่
อ่อนที่ตะบานนะ
บ่บ่บ่จัก
หน้าเขาอยู่ทางอันพุทธเด้
อืมย่าแล้วมีจัก
โอ้ยติโน่ขึ้นมาหารถ
เออพูดถึงโน่
เคยเห็นกันอยู่ตอนบุโกคำปีกะจะไปถ่ายคลิปค่ะ
เนาะ แม่นเลยเออสบายดีซะชื่อนั่นเลยวะ
ซื้อลำไย
ลำไย มีแม่นไหทองคำเด้อเนาะ
บ่บ่แม่น
ไข่มัสลีแล้วเอามัสลีมาขาย
ขายมันสลี
อืมสอง
สับคักอลีเนาะ
สองม่านอ่าสองถงซั่นน่ะ
เพิ่นนี่กันเนาะ
แม่นเฮ็ดตู้เพื่อลาวนี้
อืม
มันจะหักและลายไม้กำแล้วค่อยมา
เอออันเทินนั้นกะเจ้าเนาะเฮ็ดเทินน่ะเนาะ
แม่น <laughs> ทั้งห้องน้ำพร้อมค่อยไปเฮ็ดนะ
คอยว่าเอ้า เออเฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำพร้อมบ่
แม่นเขาก็ได้เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเฮ้อนั่นแหละ
เออ
เพิ่นเฮ้อก็บ่ได้เฮ้อหลายดอกแต่ว่าค่อยเฮ็ดเองนะนะเฮ็ดเองเออหาค่อยเฮ็ด
ได้ตามนั้นแหละอืม
เพราะว่าแนวเลิกเฮาก็ได้เฮ็ดอยู่แล้วอัน YouTube นะนะ
อืม แม่นแหละ
สมมุติว่าค่อยมีได้อัน มีได้มาถ่ายแนวนี้ครอบครัวทุกอย่างแนวนี้ค่อยไปถ่ายอยู่ดงอยู่ป่าค่อยได้เฮ็ดไปตามบุญตามกรรมไปนี่แหละเฮ็ดแนวนี้ผัด
แบบมาเฮ็ดแบบนี้เฮาอันนั้นนะ
เฮาผัดได้ได้เว้านำหมู่นำคุณ
เฮาได้บุญได้อันนั้นเออ
ได้เว้านำคุณนำคนอยู่ในบ้านในเมืองอีสมมุติเฮา
แม่นนะ
ลงทุนไปเฮ็ดอยู่ดงอยู่ป่าผัดผู้เดียวบางมื้อก็ได้จ้ำแจ่วปลาแดะไปแต่เฮิรนมีได้พี่เด้อ
<laughs>
นกหนูเพิ่นก็ไม่ได้
แม่น
สะปูสะปลาก็ไม่ได้ <laughs> อืม
คักแหละวันนี้นะ
แม่นขอบ
เออ
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจขอบใจ คักแล้วได้เฮือนงามแล้ว
<laughs> เรา เราเฮ็ดกินสุกิน
เออเฮ็ดกินไปเรื่อยนะนะ
อ้าวซื้อชิ้นหมูห้าสิบพันแล้วกะ
ปิ้ง อันนี้อันนี้ <laughs> บ้านนี้ก็เอ้ยผงเพิ่นก็หาข้าวมาสู่กินบ้านนี้ก็หลังจากเฮาปูพื้นแอมฝาแล้วก็กินข้าวบ้านนี้พอเฒ่าเฮากินนำกัน
กินดูอีตา
อ่า
ได้มาเฉลี่ยกินไหม
เราเพิ่นเราอยู่พุ่นดอกเรามาดินน้ำเรามาเบิ่งลูกหลาน
หลาน นี่กะ
ฮะ
หลานแหละเนี่ยหลานคนนี้แหละ
หลานบ่ เออพ่อเฒ่าไปเลยซื้อ
เขาเป็นน้าเขา
ชื่อพ่อเฒ่าไปเลยซื้อ
ชื่อชักจะอดนี่นะ
ตาโอดบ่
โอ้
ข้าวโอ๊ต
พ่อเฒ่าโอดเนาะ
ยข้าวด้วยก่อน
<laughs>
ถามผมมันกูจักเลย
มากินข้าวนำกันทุกคน
โดยอ่ะ โดยกินข้าวไปเนี่ยกินข้าวกันเด้อ
ข้าวน้ำการปิ้งตีนหมู
อืมกินข้าวกันได้ อืมเดี๋ยวอยู่ดีไปแห้งให้ลามให้โรยได้มีความสุข แซ่บเนาะ
หืมอิ่มละ
อิ่มแล้ว
อิ่มมาเลย
อิ่ม
<laughs> ยังแต่ค่อยแหล้วเนาะ
กินให้มันอิ่ม
การแอ่น การล่มพะเทา ละเมอละผู้มาสวยก็กินหลายกว่าฮอต
กินอย่างนี้เมื่อเหรอ
<laughs> กินหลายกว่าฮอตใส่เฮิรนอีนะ
เออสบายดีมากินข้าวนำกันเด้อข้าวกับปิ้งสินหมู สอยลูกนะสาวนี่กะมาจับมาพี่เลยสอย บ่แม่นผู้อื่น ลูกหลานผู้เจ้า ลูกนะสาวไผ่
อิ่มเลยครับ
นี่นะ
อืมอิ่มเลย อิ่มแห้ง
อิ่มมันบอกข้าวนะเฮ้ย กระแดกให้ชีวิตน้อยเนี่ยโอ้โหลุยตึกเด้อว่าสัญญาตอนนี้เต็มที่กากกักเฮ้ย
มันล่มเฮ้ย
น่ะเฮาทั้งเลยเนาะกระปุกมึงน่ะ
มันได้นะได้ปุ่มนะซื้อเอาปุ่มน้อยถึงจะได้อยู่นี่
ให้ไปนี่จัง
ปุ่มชื่อเข้าเลย
จากกินข้าวแล้วก็มาโต๊ะ ต่ออีก
ตะโรงนี่เฮ็ดได้เลยเนาะ เฮ้ย
เฮ็ดไปนี่แหละ
เฮ็ด ตัวที่เฮ็ดฮอดขั้นใดบัดนี้ ตัวที่เฮ็ดฮอดขั้นใด
ว่านี่แหละเฮ็ดไปนี่แหละ
บัตรนี้นะคะ
ฮะ
เอ็ดน้อย
ฮะ
เอ็ดน้อยนี่
บ่
คนบ้านนี้ค่อยก็แล้วแล้วบ้านนี้ก็ดิ แอม
ถ่ายเอาแต่นี่จะกระปั้นกันรถเลยนี่นะ
แอมฝานี่ก็คือว่าแล้วแล้ว แต่ว่าแล้วก็ซ้ำนี้แหละ เฮ็ดได้ซ้ำปูพื้นปูฝาแล้วเรียบร้อยมาละและ
อย่างทางหน้า
และยังตะหลังและท่านได้ลบนะ
หลังมันกับทางหน้าบ้าน
ค่อยก็หึ้นบ่ได้คือกัน เพราะว่า อันนั้น
ตู้ยื้อใช่ป่ะ
มันน้อยไม้น้อยนะนะค่อยก็หึ้นบ่ได้ทุกคน เหล้า เหล้าก็มีตู้หน่อยหนึ่งตู้เสื้อเสื้อผ้าทุกคน และว่านเอ้ยน้องมาหามซอยเยอะมาตั้งนี้นะ ตู้เหล้าซื้อตั้งแต่เราอยู่น้ำโพเราพอและโพเราตายเราก็เอามานะ ได้ตู้น้อยหน่อยหนึ่ง ตู้เสื้อเสื้อผ้า แล้วก็ หาเอ้ยหาน้องมาหามหามมาไว้นี่ ถือว่าสำเร็จแล้วทุกคนเอ้ยบ้านนี้ค่อยกะแล้วและค่อยกะสิได้เฮอทุกคนเบิ่งนำนะเฮือนเรานี่เครื่องเราลงมาแตหลางแล้วเขาปั๊มเสานี่แหละเถงแล้วนะเถงแล้วแต่ว่าไม้มันเดาะหลายแล้วนะนี่ก็คือตูบที่คอยเฮ็ดเฮอมื้อนี้
พออย่างปั๊มปั๊มก็จะได้ปั๊มเพศแบบน้ำตู้ฟ้า
เป็นหมอนเป็นภูผาหนาวเฮาตู้เต็มตู้แล้วก็คืนแล้วพักแล้วเฮาว่างหัน
แล้วพอดีเออ
ชนะเซอร์นอนเครื่องนึงของถือนะพอได้ใช้อยู่เนาะอันเฮิรนเจ้านะอืม
พอได้ใช้อยู่ โดย
<laughs> ทำอันยังไม่มีทบอนอยู่นี่แหละ
ไม่มีโดนอยู่นี่เลย
บอนอยู่
อันไม้เจ้าน่ะมีบ่ไม้เส้นไม้อันเจ้าน่ะได้มาแล้วบ่ครบแล้วบ่
น่าจะล้างอะไรสามชีป่าย
สามสิบปลายได้ทำไม้เส้น่
แต่ทำไมจ้างแต มาตะพิษอันนั้นน่ะจ้างเขา
เออ
ป่าเธอกระทำพอดีแล้วมีเช้าเสาทีนี่
เสามันทันได้เนาะไม้เส้นอ๋อ
เขาเงินจ้างช้างเขาได้สามล้านเขาขากระปุกเขาเอเธอร์ปะ
โอ้ยใครละบ่เขาเฮ็ดเฮอสามล้าน
เอเธอร์ไหม เอเธอร์ไหมเนาะได้
ไหมธรรมดา
เธอไหนธรรมดานะ
สองห้องสามห้องเนี่ย
สองห้อง
อืม
เออมุ่งจักกะชีเอา
สองห้องเนี่ยสามล้านเขาว่า
มุงสังกะสีเอาเนาะ
เออ
นี่แหละทุกคนเอ้ยไม้เอ้ยพงก็ดินะไม้เส้นเล่านะพ่อแล้วเฮินเวลาเสร็จเราก็สู้ส้นพอแล้วเราก็หาหันหานี่ก็พอได้จ้างเขาเลยไม้เส้นนี้เราก็ยังดีอยู่ยังได้ไม้เส้นนี่เราก็ได้เฮินสองหลัง <laughs> อันนี้ก็แม่นเฮินเรานะตัวนั้นก็ตูบเล่าบาทค่อยเอ็ดเฮินแอมเป็นแอมฝาเฮินละนี่แหละทุกคนเออเราปั๊มเถงแล้วเสานี้ว่านเอ้ยว่านหนองมานะอันก็สิเอาเงินให้เจ้าที่มันเหลือนี่นะมันเหลือแสนหนึ่งพอก็
อย่างพอรู้ให้ อับหน้าบ้านนี่นะ
เออยังลบ
อืม
อ่ะ
พองอยู่เลยดิ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
อืม สุดท้าย
อืมสุดท้าย
เออ
ขอขอบอกขอบใจ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอขอบอกขอบใจ
ขอขอบใจ
เออนำผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
แม่น้อย
แม่น้อยทุกข์ยากเลยปะหมอกเลย
บ่แม่น้อย
คือเราแม่น้อย
เออ
ซื้อแม่น้อยอันซื้ออันไม่ละนะ
แม่น้อย ผ้ากินผ้าเที่ยว
เออแม่น้อยพ่อเป็นพาเที่ยว
อืมอยู่ประเทศสวีเดน อยู่ประเทศสวีเดน
ไปไหม
ประเทศจะประเทศ
อยู่ประเทศสวีเดน
อยู่ประเทศชาชาลวิดิน
อยู่ประเทศชาวประเทศ ชาวประเทศ
อืม
อืม
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำให้รวยให้
ขอขอให้เงินไหลนอง
ดีๆอืมขอขอให้เงินไหลทอง
เงินไหลน่องทองไหลเฮาเด้อว่าอย่างนี้แหละ
อืม เงินไหลนองทองไหลมา
ขอให้เงินทองไหลเฮาเด้อ
อืม อันเจ้าเฮอมาพันหนึ่ง
เจ้าเฮอมาพันหนึ่ง
ก็เฮอขึ้นมาพันเถา
ก็คือทางพันเถา
<laughs> ลอยเถาพันเถาพุ่นเด้อสาธ
เออแล้วไทยเท้าพันุเถาจ้าท
อืมสาธุทุกคนบ้านนี้ข้อยกะสิได้กลับเมื่อและอันเพราะว่า
ุ
เฮ็ดเฮอเล่ากะมันหมดไม้ก้อนคันสิขึ้นไปลบไปนั้นเฮอกับ
หมดไหมล่ะ
หมดไม้แล้วหาทางขึ้นก็บ่ได้ แล้วก็ไม้เยอะมา
ไอ้พระองค์กายคิดถึงพญานาคน้อยลบเฮอ
เอ็มต่อทางหน้านี่ก็หมด แล้วเฮอเล่าไปหาไม้มาอีกซะก่อน ไม้เศษนี่ก็ได้อยู่แต่ว่า มันบ่ได้มันมันบ่ได้ไม้อันขวางแบบนั้นนะนะไม้กลมนะนะ สุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจนำ พ่อแม่พี่น้องที่เฮามาติดตามรับชม
โอ้ขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆ
อืม
อืมแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ผู้ใหญ่ใจดีเด้ อเฮาอยู่ดีมีแห้ง
อืมขอให้ร่ำให้รวย
ตอนนี้ต่อไป นอนหลับเฮาได้เงินพันเงินพันได้นอนมื่นนอนตื่นเฮาได้เงินแสนแบนมือมาเฮาได้แก้วมานี่ชูดทูดอย่ามาผ่านม่านอย่ามาเบดเด้อ
<laughs>
เงินไหลนองทองไหลมา
จ้า อืม
กินเฮา เฮาขึ้นยุ่งยุ่งเฮาลงจักเถอเงินทองของขาเฮาได้เฮามีต่อไปเฮาล้ำเฮาโรยเด้อ
อืม สาธุอืม